Secret Secret โอ้ย Secret สวัสดีครับ ผม RexyRasu นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้พี่จะมาเปิดกล่องสุ่มนี่เลย ด้านหน้าพี่เลย รอมานานมาก ทั้งหมดนี้พี่ กดแข่งใน Pop Mart Official มานะครับ มีลาบูบูนะครับ ตอนนี้หายากมากเลยนะครับ แต่เขาว่ามี ให้กดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี Crybaby ที่ สุ่มยกบล็อกไปแล้วนะครับ ที่น้องฝนเขามาให้พี่เปิดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แล้วก็มีอันนี้ด้วยดอกไม้ อันนี้ก็ไปกดมานะครับ เหมือนกับว่าระบบเขาให้เปิดนะครับ แล้วพี่ก็ไปกดมาได้มา1ดอกนะครับ ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ secret ไหมคลิปนี้ เปิดมานานมากนะครับสำหรับกล่องสุ่ม ก็ขอให้ได้ secret นะครับ เรามาเริ่มจาก Cry Baby ก่อนนะครับ เดี๋ยวลาบูบูวันนี้ปิดท้ายดีกว่าเนาะ <laughs> พี่ก็ลุ้น ลาบูบูนี่ก็เปิดมานานมากเออไม่ใช่สิเปิดมาหลายกล่องด้วย แทบจะแบบว่าสองบล็อกแล้วมั้งครับ 2-3บล็อกได้ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่ม จาก ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยววางลองน้องไว้นี่ เริ่มจากCry Baby นะครับ อันนี้เป็น Power Puff นะครับ เป็นนี่ เป็น Type C สายชาร์จนี่ครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับผม 12 สุ่มแล้วก็มี1 Secret นะครับ ที่พี่ <coughs> สั่งมานะครับ จะเป็น Type C นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แกะด้านไหนเนี่ย แกะตรงท้ายดีกว่าเนาะ มา พี่จะได้ Secret ไหม อันนี้พี่สั่งมาจาก Pop Mart Official หมดเลยนะครับ <laughs> กดแข่งกับเขามา ดูสิ มา ลุ้นกัน นี่ แตนแตนแตนชูเวล อุ้ยนี่ได้น้องสีเขียว ได้น้องสีเขียวนะครับ น้องสีเขียว นี่น้องนี่ตรงสื่อเล็กมาก <laughs> นี่นะครับ น้องสีเขียว อันนี้เป็นไทซีนะครับ นี่นะครับ เราก็วางไว้นี่เลย การ์ดน้องอุ้ยเขามีการ์ดแข็งๆด้วยอะการ์ดแบบเนี้ยแข็งๆมา พี่ตื่นเต้นมากเลยอยากแกะลาบูบูอ่ะพี่แกะมาหลายหลายกล่องหลายหลายบล็อกอยู่เนาะ อยากได้ secret ยังไม่เคยได้ secret กับเขาเลยอ่ะ แกะกล่องสุ่มมาเนี่ยหลาย EP แล้วเนี่ย <laughs> คลิปนี้ ต้องมีแล้วนะ อันนี้จะเป็นเหมือนสายเป็นสร้อยเลยอ่ะ น่าจะเป็นสร้อยนะครับเนี่ยครับ นี่1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็มี1 secret มา เราลุ้นกัน ไม่รอช้า ตื่นเต้นเนาะ อุ้ยอุ้ยอันนี้เขาเห็นเลยนะครับ แตนแตนแตนชูเวล อุ้ยนี่ได้น้องสีชมพู นี่น้องกระต่าย กระตุยกระต่าย อ๋อนี่ครับ เป็นสายอย่างนี้ อุ้ยแพ็กเกจเขาน่ารักนะ ดูสิ เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ ที่เขากดอ่ะ เป็นที่มันแบบฟักคงฟักไข่ฟักอะไรอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆเนาะ <laughs> เนี่ยครับ ได้น้องสีชมพู นี่ น้องเขาไม่มีการนะครับ นี่พี่ก็วางไว้นี่ มา เริ่มอันนี้เลย ขอได้ secret นะครับ <laughs> อันนี้พี่ก็สั่งมาได้แค่3สุ่มนะครับ จาก Pop Mart Official ขอให้ได้ secret secret พี่ก็แกะของน้องฝนไปแล้วนะครับ ที่น้องฝนมาให้พี่แกะ อันนี้ก็น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ เรารู้วิธีแล้วเนาะว่าแกะยังไง เราแค่ดันตรงท้ายตรงก้นครับ ดันออกมาก็ได้ เราอยากให้กล่องมันสวยๆอะครับ ก็ดันออกมา นี่ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว มาลุ้นกันว่าพี่ได้ตัวไหน วิ แป๊บนึงนะ <laughs> แป๊บหนึ่ง โอ๊ย accessory มันเด้งออกมาละ รู้ละ แตนแตนแตนเชียวแววนี่ได้น้องสีเขียว น่ารักจริงๆเลยนี่ ดูตัวน้อง ยืนกอดอกนะครับ ยืนกอดอก นี่ Buttercup นะครับ อันนี้เป็นน้อง Buttercup ยืนกอดอกนี่ดูตรงน้องมีกากบาทตรงหัวด้วยนี่ อันนี้เป็น Cry Baby X กับ Power Puff นะครับ อันนี้วางน้องไว้นี่นะครับ น้องเขามีฐานไหม นี่น้องเขามีฐาน แกะฐานออกมานะครับ แล้วน้องเขามีกระต่ายด้วยนะ กระต่ายตัวน้อยๆนี่การ์ดน้องเขา มา เดี๋ยวเราใส่น้อง ใส่ฐานก่อนเนอะน้องก็จะยืนได้ นี่ แน่นหนามาก เก็บ เก็บ มา นี่ น่ารักนะคะอุ้ยอันนี้พี่จะได้กระต่ายไหมเนี่ย อยากได้กระต่ายอะที่มันเป็นตัวกระต่ายกระต่ายอะตัวไหนก็ได้3ตัว ตัวไหนก็ได้เป็นกระต่าย ดูซิ Pop Mart เขาจะรักพี่ไหมอะแกะมาแบบเยอะมากเลยอะ สุ่มมาเยอะมาก ไม่รู้ไม่เคยได้ secret เลยนะ ในคลิปอะ <laughs> ในคลิปพี่ไม่เคยได้ secret เลยนะ คลิปนี้ต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้วแกะยากอยู่นะ แกะยากอยู่นะ แอบแกะยาก แอบแกะยากอะจะ secret ไหมเนี้ย อุ้ย มา secret จงมา secret จงมา สิ ไม่น่าจะใช่แล้วอะเหมือนน้องเขามีฐานมีอะไรเลยอะ แตน แตนแตนแตนโชเวล น้องนอนมาเลย <laughs> ได้น้องนอนมาเลย นี่ น้องกอดหมอนเลยอ่ะ กอดหมอนมันเลยอ่ะ ดูสิ เนี่ย <laughs> น่ารักนะ พี่เก็บนี้ก่อน นี่ดู detail น้อง อันนี้เหมือนเป็นหมอนเลยนะครับ แล้วก็น้องนอนบนหมอนดูเป็นฟูกนี่แหละ แล้วเป็นน้ำตา น้ำตา อุ๊ย นี่มี detail ตรงนี้ด้วยนะครับ หยด ไปเลยหมอนด้วยนะ แล้วน้ำตาของน้องเป็นสีฟ้านะครับ แล้วน้องไปใส่ชุดสีฟ้า ชุดนอน นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก มา อีกกล่องหนึ่ง Pop Mart จะรักพี่ไหมเนี่ย Pop Mart จะรักพี่ไหมเนี่ยได้ secret มานี่พี่ หุย กรี๊ดเลยนะเนี่ยกรี๊ดเลยนะ หุย แต่คอใหม่พ่อใหม่ๆนี่มันแอบแกะยากจริงนะครับ กล่องของ Pop Mart นะครับ ทำให้แกะยากมาก จะได้ไหมเนี่ย มาดูซิ Pop Mart จะรักพี่ไหม หุย หุยเหมือนน้องเป็นกระต่ายเอ้ยน่าจะเป็นกระต่ายนะมีหู มีหูมีหูมีหูอุ้ยมีขนด้วยแตนแตนแตนเชลเวลอุ้ยน้องนี่ สีฟ้าเอ้ย อุ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้วพี่ <laughs> พอพี่สุ่มพี่สั่งในระบบมาแค่3กล่อง กดทันกับเขาได้เนี่ยแค่ได้แค่3กล่องนี่ พี่น้อยได้น้องกระต่ายสีฟ้า อุ้ยน่ารักมาก พี่ขอเชยชมน้องก่อนนะ วางนี้ก่อนนะ น้องเป็นขนครับนี่ น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูน้ำตาน้องสิ ติดแก้มอันนี้จะเป็นเหมือนขนกำมะหยี่นะคะเป็นสีฟ้า อุ้ยได้อยากได้ตัวที่ชอบเลยอ่ะนี่ สีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้ที่เป็นน้องกระต่าย น่ารักมากอ่ะดูสิ โอ้ย มาเดี๋ยวเรามาอันนี้ดีกว่าแล้วลาบูบูเราปิดท้าย อันนี้ <laughs> วางไว้นี่นะครับ ขอวางไว้นี่ก่อนนะ น้องกระต่ายวางไว้นี่ ดอกไม้ดูสิ ลุ้นกัน นี่นะพี่ไม่ดูนะเหมือนรอบที่แล้ว พี่ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นจะได้สีอะไรนะครับ อันนี้ที่พี่รอบดาวที่แล้วพี่ได้สีชมพูรอบนี้พี่อยากได้สีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองจงมาสีเหลืองจงมา สีเหลืองสีเหลืองไหมอะ ไม่น่าจะเหลืองแล้วล่ะ เห็นแบบเนี้ย อุ๊ย เหลืองไหม แตนแตนแตนชูแววอุ๊ยไม่เหลืองจ้าได้ม่วง ม่วงมาเลย นี่ได้น้องม่วง อุ๊ยน้องม่วงก็สวยนะครับ แต่สีเหมือนพาสเทลเลยอะสีพาสเทลมาก อันนี้ไว้นี่เนาะ สีพาสเทลมากเลยอะ นี่ ได้สีม่วง เดี๋ยวพี่ขอแกะก่อนนะ เหมือนจะเจ็บคอ คันคอ นี่ครับ แต่พี่แบบอยากได้อยากมาถ่ายคลิปอันนี้แล้วเพราะพี่อยากแกะลาบูบูมากเลยอ่ะเพราะพี่แกะมาหลายกล่องมากแล้วอะอยากจะได้ secret นี่ สีชมพู เอ้ยไม่สีชมพู พี่ <laughs> จะได้สีชมพูมาอันนึง แล้วอันนี้เป็นสีม่วง สีม่วงอ่อนนะครับ นี่ น้อง Crybaby เอาวางไว้ตรงนี้ครับ มา คลายแม็กเราแล้ว นี่ สองกล่อง ที่พี่ แย่งชิง <laughs> แย่งชิงใน Pop Mart Official มา เพราะตอนนี้แบบว่าน้องฮิตมาก ฮิตสุดๆเลยอะครับ ติดลมบนเลย พี่ก็นี่รอมาแกะ พร้อมๆกันนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้น้อง secret ไหมอยากได้อ่ะ อันนี้วางไว้นี่นะครับ มันเริ่มอันนี้ก่อนเลยนะครับ ตื่นเต้น อันนี้วาง ไว้นี่ก่อนเนาะ <laughs> อันนี้วางไว้นี่วางไว้นี่ไว้ข้างหลังกัน เดี๋ยวบังน้อง นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีหลาย restock มาครับ ที่คือว่ามันจะมีกล่องเล็กกว่านี้แล้วก็กล่องประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะ ล่าสุดหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะล่าสุดนะครับ เพราะล่าสุดมันจะเป็นเหมือนพลาสติกที่หุ้มไปเลยครับ ไม่ได้มีซองอะครับ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มัน น่าจะเป็นแบบซอง พอพี่น่าจะ2-3 เดือนแล้วอันเนี้ย นี่ เขาก็จะมีสีตามนี้เลย เราก็รู้อยู่นะว่ามีสีอะไรกันบ้างนี่6แล้วก็มี1 secret มา ลุ้นกัน แล้วเขามีของปลอมด้วยนะ เราน้องๆเวลา ไปซื้อเวลาอะไรก็ระวังด้วยนะครับ มันจะมีของปลอมด้วยนะ นี่ มา โอ้ยเราไม่ดูการ์ดนะครับ หยิบมาเลย หยิบมาเลย วางไว้นี่เลยนะครับ มาลุ้นพร้อมกัน นี่แบบซอง พี่ได้แบบซองมา เห็นไหมอ่ะ อุ๊ย มันทึบๆ Secret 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 โอ้ย Secret หุย ขนลุก <laughs> น้องๆพี่ได้ secret แล้วว่ะอุ้ยดีใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกอ่ะ แกะมาหลาย EP มากแล้วว่า EP นี้ได้ secret มาแล้วว่า อุ้ยน่ารักมาก อุ้ย อุ้ยขนลุก มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> มีซองไม่เลยเนี่ยมีได้ secret แล้วว่าดีใจอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ทำอะไรก่อนนะ พี่ <laughs> เดี๋ยวพี่หยิบการ์ดมาก่อน อุ้ยจริงด้วยนี่ Secret พี่ได้ secret ลาบูบูว่ะ โอ้ย หุยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยขน โอ้ย ตื่นเต้นอ่ะดูสิ เดี๋ยวขอพี่ช่วยชมหน่อยนะ หุยน้องยืน <laughs> น้องยืนได้น้องมาแบบว่าสวยงามมากเลยอ่ะอุ้ยคลิปนี้ดีมากเลยอ่ะพี่ได้ secret อ่ะน้ำตาจะไหล น่ารักมากอ่ะดูสิ Secret พี่ได้ secret ดูจมูกนี่ จมูกเป็นสีแดงอ่ะ <laughs> โอ้ยดีใจอ่ะแกะมาเยอะมากเลยเอาแล้วอันเนี้ยพี่สั่งมานานไอพี่กดแข่งกับเขามานานมากเลยก็คือว่าในระบบ ของ <coughs> Pop Mart Official ครับเขาคือว่าเขาจะ เปิดใน Lazada เปิดใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่จะถนัดใน Lazada มากกว่าครับว่ากดปุ๊บสั่งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเร็วกว่าแต่ Shopee พี่ไม่ถนัดเนี่ยพี่ก็กดมาแบบเขาเปิด สั่งนะครับพี่ก็กดมาได้อย่างละหนึ่งกล่องอันนี้ก็หนึ่งกล่อง แต่อันไหนพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าอันไหนก่อนหรืออันไหนหลัง <laughs> โอ้ยดีใจอ่ะสวยมาก โอ้ยที่เขาตามหากันนะครับเนี่ยดูสิพี่ได้ secret นะ น้อง พี่ดูก่อน แท้แหละพอพี่สั่งในสั่ง พอพี่สั่งจะ ใน Pop Mart Official อ่ะโอ้ย มันน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยได้ secret อ่ะ ยืนนี่เลยยืนหล่อๆเลย ยืนหล่อๆเลยนี่ดูการ์ดน้องเขา การเป็นในนี้ด้วยอะมากระลองเนี่ยครับ นี่เฮ้ยน้ำตาจะไหลอะ ได้ secret อะอุ้ยได้ secret แล้วว่า พี่เปิดมาหลายต่อหลาย EP แล้วไม่เคยได้ secret ในคลิปเลยอะ นี่แบบว่า สดๆร้อนๆ <laughs> ลาบูบู ลาบูบูแล้วเปิดได้ secret ลาบูบูด้วยนะ มา อันนี้วางไว้นี่เลย ยืนได้ไหมยืนหล่อๆเลยนะ หนูยืนหล่อๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ จะยืนก่อน พี่ขอตั้งน้องไว้ก่อนนะ ขอตั้งน้องไว้ก่อนนะให้น้องยืนหล่อๆอ่ะ ได้ไหม มาอันนี้พี่ก็ อะไรก็ได้สีอะไรก็ได้ <laughs> สีไหนสีไหนก็ได้นะพี่ อันนี้ละอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวน้องหน้าเยิน ของน้องนอนแล้วกันเนาะอุ้ยแต่น้องสวยมากเลยอะ สวยมากเลยอะสีแบบว่าสีน้ำตาลพี่ โอ้ยพี่ยังไม่เคยเห็นของจริงนะครับแบบพี่เห็นแต่ในเว็บในกลุ่มอะแล้วแบบอุ้ยมันสวยอะ สวยมากอะ มา อันนี้ สีไหนก็ได้ <laughs> หรือว่า ป๊อปมาจะรักพี่ก็ได้นะอุ้ยแต่ป๊อปมารักพี่อ่ะโอ้ยพี่แบบ ปลื้มปริ่มมากเลยในคลิปนี้ป๊อปมารักพี่อุ้ยอันนี้น่าจะแบบเป็นรุ่นเก่าด้วยล่ะนี่ครับเป็นแบบซองพี่ไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่เขาเป็นพลาสติกที่แบบเป็นหุ้มแบบไม่ให้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มาสีไหนก็มาเถอะหรือว่า secret ก็ได้ แต่พี่เห็นรูแล้วล่ะมันมีรูให้ส่องอ่ะ จะสีไหนสีไหนก็มาทำอะไรไม่ถูกเลยอะ <laughs> secret ได้ secret ในคลิปนี้อ่ะโอ้ยดีใจอ่ะดีใจ แตนแตนแตนที่ไหนก็ได้แต่แนน12มาเลยจ้ะ มีละ <laughs> น้องก็น่ารักสีฟ้า สีไหนก็น่ารักหมดแหละ แต่เผอิญว่า secret มาให้พี่อ่ะ ก็ถือว่าชอบตรงเนี้ย โอ้ยดีใจอ่ะ ดีใจดีใจ สีฟ้า อันนี้เป็นน้องสีฟ้านะครับ วิสีฟ้าก็สวยนะ ที่พี่ได้ซ้ำก็จะมีสีที่เป็นแบบสีครีม สีเทาอะไรเงี้ยสีเขียว ที่พี่ได้ซ้ำๆมาครับ นี่ ส่วนใหญ่พี่จะสั่งแบบว่าหยิบมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่ายกบล็อก อันนี้พี่ก็สุ่มไอ้ที่ก็สั่งมาจากไอ้นี่นะ แข่งกับเขามานะ นี่ Pop Mart รักพี่อ่ะได้นี่ นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก โอ้ย เท่านี้ก็โอเคละ น่ารักมากดูสิ secret น่ารักมาก น่ารักจริงอ่ะ ตาน่าจะเป็นสีนี่เนาะสีน้ำตาลอ่อนเนาะ จะได้แบบว่า ต่างจากสีจากจมูกแล้วก็ต่างกันไปเลยนี่ แต่ตาน้องสีเหมือนกันเลยครับ ตาสีเหมือนกันแต่จมูกน้อง เขาจะเป็นสีแดงนะครับสี secret นะครับ ของน้องตัวสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าตามสี เนี่ยครับ เขาก็จะมีป้ายโอ้ยน่ารักอะ น่ารักมากยืนดีๆนะครับหนูๆ ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงนะเดี๋ยวพี่หาอะไรมายืน มาค้ำน้องก่อน หาอะไรมาค้ำน้องก่อน นี่ เถิบมันนี่ก่อนกันนะ หอย หอย ต้องเคยชมกันนานๆหน่อยเนาะมีน่ารักอ่ะ พี่ได้ secret พี่ได้ secret พี่ได้ secret แล้ว มา คลิปนี้พี่ก็เปิดแบบ โอ้ย สนุกสนาน สนุกสนานมากชอบมากอะอะไรที่แบบว่าอะไรที่เปิดมาแล้วเราที่แบบ ลุ้นนะเพราะมันหลาย EP มากเลยนะครับที่พี่เปิดมาแล้วยังไม่ได้ secret เหมือนกับคนอื่นๆเขาที่เขาเปิดคลิปมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคอะครับว่าเวลาดูคนอื่นดูคลิปคนอื่นดูคลิป น้องๆคนอื่นที่เขาเปิดแล้วเขาได้ secret แล้วแบบเขาดีใจอ่ะมันมีความรู้สึกตรงนั้นมาด้วยอ่ะ ซึ่งเรา ได้น้องมาแล้วมันรู้สึก ตื้นตันแล้วมันอิ่มอ่ะมันแบบตื้นตันใจอ่ะ มันก็อธิบายไม่ถูกอ่ะเนาะ <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยคลิปนี้พี่ก็เปิดมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 สุ่มนะคะ8สุ่มพี่ก็สั่งมาจาก Pop Mart Official ทั้งหมดเลยนะคะแล้วพี่ก็เหมือน กดแย่งชิงกับที่เขาสั่งกันมาครับในเวลาที่เขาจำกัดนะครับเนี่ยครับพี่กดแข่งกับเขามาพี่ก็ได้ secret ก็คือว่า ทาง Pop Mart สงสัยเขารักพี่เนาะนี่ <laughs> ก็ให้พี่มานี้น่ารักมากเลยอะ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย secret secret ได้ secret แล้ว